สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อก็สิพามาเบิ่ง วิธีหมักหญ้า เนเปียพี่น้อง วิธีเฮ็ดหญ้าเนเปียหมักเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีหญ้าเนเปียอายุได้เดือนเดือนขึ้นไปพี่น้อง เดือนหรือว่าสี่สิบห้าวันพี่น้องที่มาหมักได้ ถ้าเป็นหญ้าอ่อนมาหมักมันอยากเน่าพี่น้องมันอยากเปื่อย ต้องให้ได้อายุแน่ สี่สิบห้ามื้อหรือว่าเดือนเดือนขึ้นไปแล้วพี่น้องอย่าให้เกิน สองเดือนนะพี่น้องเด้อมันสิแก่โพดวางสี่สิบห้ามื้อยังหมักได้ ก่อนสิหมักเราก็สับพี่น้องใส่เครื่องสับ สับให้มันละเอียดซะก่อน เดี๋ยวสิพาสับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งการขั้นตอนการสับซะก่อนพี่น้องสับแล้วเราจังหมัก หลังจากเราสับเรียบร้อยพี่น้องมันก็สิละเอียด หน้าตาเป็นสิเด้อพี่น้องเด้อสับแล้ว มันก็สิมันมุนสิพี่น้องมันมุน มุนแหน่บ่มุนแหน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ว่าหญ้าต้องได้อายุเดือน เดือนขึ้นไปพี่น้อง สับแล้วเรียบร้อยก็อุปกรณ์มันก็มีถัง ถังนี่แหละพี่น้องถังร้อยร้อยลิตรบ่หรือสองร้อยลิตรก็บ่รู้จัก ถังพร้อมฝาพี่น้อง ฝา แล้วก็ต้องมีจิบรัดด้วยพี่น้องเด้อจิบรัด อันนี้ฝาดำฝาปิดพี่น้อง หลังจากเฮาบดแล้วเฮาก็ตักใส่เลย ตักใส่พี่น้องตักใส่ใส่อันใส่ถัง ตักใส่ถังแล้วก็เหยียบ เหยียบลง บ่ต้องมีส่วนผสมหยังเลยพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังหมักแต่หญ้าอย่างเดียว บางคนว่ามีแนวผสมบ่ กากผสมก็คือกากน้ำตาล ถ้าใส่บัดสุดท้ายบัดแล้ว หันบ่มีกากน้ำตาลก็บ่ต้องเป็นหยังพี่น้องเกลือบ่ใส่ก็ได้ ถ้ามีใส่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็ใส่ คนใส่น้ำถ้าหดบัดสิแล้ว แต่ว่าบ่ให้เกินสามขัน มาเบิ่งการอัดเด้อพี่น้องเด้อ เฮาตักอัดไปเทื่อละชั้นพี่น้อง ชั้นหนึ่งก็ใส่จักสองถังสามถังก็เหยียบให้มันแน่น ต่อชั้นเหยียบจนมัน แน่นการเหยียบมันคือเฮาเหยียบไล่อากาศออก บ่ให้มีอากาศพี่น้อง มันบ่ได้มีหยังหลายดอกแค่ว่าบ่ให้อากาศเข้าก็พอ ถ้าเฮาเหยียบบ่แน่นมันเน่าอากาศเข้าได้มันสิเน่า เทลงสองถังโลดเทลงสองอันโลดเทลงสองอันเท่ากันยังเหยียบ อืม บัดนั้นเฮาก็ขึ้นหลังจากเฮาเทแล้วเฮาจังไปเหยียบบัดขึ้นไปเหยียบ เหยียบมันแน่นแล้วเฮาก็ลงมาตักใส่ใหม่จนมันเต็มถังพี่น้อง เหยียบไปเรื่อยๆ แต่ว่าเวลาเหยียบต้องจับห้าวคันบ่จับห้าวมันสิหงายหลังนี่แหล้วยามมันขึ้นสูง มันสิล้มมันตรงมันในโพดบ่ มันชิดเสาโพด การเหยียบคือเฮาเหยียบไล่อากาศพี่น้องไล่อากาศออก อีกแบบนึงก็อัดใส่ถุง อัดใส่ถุงใส่กระสอบแต่ว่าแบบนั้นมันต้องใช้เครื่องดูดอากาศออก อันนั้นบ่ต้องเหยียบยาก อีกสูตรหนึ่งก็คือเอา หมักใส่อันนั้น น้ำหมักจุลินทรีย์แห้งพี่น้อง อันนั้นก็บ่ต้องเหยียบ แต่ว่าอันนี้เฮาหมักโดยที่บ่ใส่หยังบ่ต้องมีหยังมาส่วนผสมบ่บ่มีหยังเลยก็คือหมักแต่หญ้าล้วนๆสำหรับคนที่อยู่ไกลจากตัวเมืองพี่น้องเขามาซื้ออุปกรณ์ยาก หญ้าเนเปียหมักไว้พี่น้อง การหมักหญ้าเนเปียคือการถนอมอาหาร เพราะว่าหญ้าเนเปียหน้าฝนนี่มันสิงามมันงามมันงามมันมันหลายหลายแล้วมันอัน มันกินบ่ทันพี่น้องกินบ่ทันมันสิแก่ถิ่มเฮาก็มาถนอมอาหารไว้หมักไว้ หมักไว้ให้กินหน้าแล้ง เพราะว่าหน้าแล้งมันบ่มี หญ้าเฮาก็เอาออกมา เฮาเอาออกมาอั่น มามาให้มันกินหน้าแล้งนั่นแต่ว่าหน้าฝนมันหลายเฮาก็หมักไว้ คันเฮาหมักนี่มันสิ เพิ่มโปรตีนสูงกว่าเก่าพี่น้อง บางคนถามว่าคันงัวกินนี่มันสิเสียท้องเสียบ่บ่บ่เสียพี่น้องหญ้าหมักนี่มันเป็น หญ้าที่มีจุลินทรีย์ตัว เพราะว่าในกระเพาะอาหารงัวมันต้องหมักด้วยจุลินทรีย์เด้ อันนี้คือกันถ้าได้กินหญ้าหมักนี่ถ่ายง่าย ท้องงัวบ่เสียตัวพี่น้อง ท้องดี บางคนว่าย้านมันท้องเสียมันเป็นหญ้ามันเน่าหญ้าหมักก็ซั่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มันยังเข้าใจผิดอยู่เดะ คันได้กินอันอันหญ้าหมักจุลินทรีย์นี่แฮ่งท้องแฮ่งดีพี่น้อง เวลาเราเหยียบเราเอาสนนองไล่อ้อมถัง เช็ด ย่างเป็นวงกลมแล้วสนนองเหยียบ ชิดถังขอบถังเสียบเสียบเหยียบเหยียบลง อันเหยียบนี่คือการไล่อากาศเด้อพี่น้องเด้อเหยียบนี่คือเราไล่อากาศออก บางคนว่าหมักใส่อันนั้นถังหมักใส่บ่อบ่อได้บ่ได้พี่น้อง เฮ็ดเป็น เป็นหลุมลงคือสานี่พี่น้องกว้างสามเมตรลึก สองเมตรก็ได้พี่น้อง เอาผ้าเอาผ้าผ้ายางปู หันมีเฮามีหลายเอารถเอาบดแล้วก็เอารถดำเทลงเลย เอารถไถขึ้นเหยียบพี่น้อง รถไถขึ้นเหยียบเจดเหยียบไปเหยียบมาให้มันแน่นแล้วผ้าคลุมไว้ ก็ใช้ได้คือกันแนวนั้นสำหรับฟาร์มใหญ่ๆพี่น้องบ่ต้องใส่ถัง เฮ็ดบ่อลงก็ได้แต่ว่าเราต้องเอาผ้ายางปู แล้วก็เอารถไถขึ้นเหยียบ เทลงคือที่เขาอัดดินนี่ เทให้มันแกนแล้วก็เอาผ้า คลุมไว้แค่นั้น มันบ่ได้มีปัญหาหยังหยังหลายมากหลายหรอกพี่น้อง หญ้าอัดนี่คือ เป็นส้มหญ้าเขาฮ้องส้มหญ้าเฮ็ดส้มหญ้า เฮาอัดใส่ถังเราต้องไล่อากาศออกเพราะว่ามันถังมันน้อยอากาศมันอาจสิเข้าได้ แต่เราอัดใส่บ่อหมักใส่บ่อใหญ่ๆเนี่ยอากาศบ่มีโอกาสสิเข้ามันบ่อมันใหญ่ อันนี้ถังมันน้อยเราต้องเหยียบไล่อากาศออกให้มันเบิด หลังจากเราไล่แล้วเรียบร้อยแล้วเราจังมาปิดฝาไว้ปิดฝาบ่ต้องใส่หยังพี่น้องบ่ต้องเอาส่วนผสมหยังลงเลยก็ได้ หมักแต่หญ้าล้วนๆนี่ บางคนมันก็บ่มีอันกากน้ำตาลลางหม้องมันไกลตัวเมืองพี่น้อง มันเข้ามาซื้อยาก คันเรามีถังก็หญ้าเรามันหลายหน้า ฝนนั่นก็ ตัดมาสับแล้วก็หมักเหยียบใส่ถังใส่ถังล็อกไว้เลยพี่น้อง ปิดเฮ็ดเป็นไว้ร้อยๆถังพุ่น เอาไว้ใส่หน้าแล้งหน้าแล้งยามมันอึดหญ้าเราออกมาใส่ มันก็เป็นการถนอมหญ้าแล้วก็เพิ่มโปรตีนในหญ้าอีกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ หมักยี่สิบเอ็ดมื้อพี่น้องลางคนอยากถามว่าจักมื้อจังใส่ได้ว่าซั่น ยี่สิบเอ็ดมื้อพี่น้องยี่สิบเอ็ดมื้อออกไปใส่ได้เลย มาในการเก็บรักษาได้โดนปานใดลางคนก็ถามพี่น้อง เป็นปีพี่น้องถ้าบ่ได้เปิดคือเก็บได้เป็นปี ถ้าเราเปิดแล้ว ต้องใส่ให้มันเบิดภายในเจ็ดวันพี่น้อง เจ็ดแปดมื้อคือใส่มันเบิดเลย ถ้าอากาศเขาแล้วหน้าเทิงมันสิดำ ถืออากาศมันดักเสียคือถังหนึ่งนี่มันกิน ลังลังฟาร์มใหญ่ๆเขาใส่มื้อละถังพี่น้องถังหนึ่งเขาสิ มาเปิดออกใส่เทละโลสองโลบ่ได้เด้พี่น้องอากาศมันเข้า คือเราเปิดถังหนึ่งให้กิน หกเจ็ดมื้อนี่ได้พี่น้อง บ่เสีย ถ้าเกินหันมันสิดำหน้ามันดำ ถ้าถังใดเราเหยียบบ่แน่นฝาปิดบ่แน่นนี่มันสิดำดำพี่น้องเปิดมามันสิดำ ดำแล้วบาดมันสิเน่า เราบีบเรากำมันสิเป็นเป็นอีหลีหรือเป็นตมโลดพี่น้อง ถ้ามันเสียนั่นคือเสียเราเราจกออกให้มันเบิด อันซุมที่มันบ่เสียเนี่ยมันสภาพหญ้ามันยังแข็งคือเก่า แต่มันก็อ่อนนิ่มจักหน่อยแต่ว่ามันสิเป็นออกสีเหลืองๆบ่ดำ แล้วก็มีกลิ่นหอม นั่นคือบ่เสียถ้าดำจกเบิ่งถ้าดำเปื่อยๆแล้วคือเสียพี่น้องคือคือนั่นคืออากาศเข้า บ่แม่นแนวอื่นเขาคืออากาศเข้าอย่างเดียวตัวนั้น วิธีอัดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้ออัดง่ายๆบ่ได้เฮ็ดยากดอกอัดหญ้า บ่ต้องมีส่วนผสมหยังเลย อัดแบบหญ้าเดียวๆโลดพี่น้อง อันผู้ใดมีเงินก็ไปซื้อกากน้ำตาลมาใส่แต่ว่าอย่าใส่หลายพี่น้องกากน้ำตาลใส่หลายมันสิเน่า ใส่บ่เกินสามขันผสมน้ำแล้วก็เทอัดแล้วเรียบร้อยจังจัง จังลวดหน้ามันก่อนสิปิดพี่น้อง คันใส่น้ำหลายแล้วเน่าเด้ น้ำมันสิไหลลงฮอดพื้นไปขังอยู่พื้นแล้วตัวพื้นน่ะเน่า ให้เราใส่สามขันนี่พอดีพี่น้องมันสิไหลบ่ฮอดพื้น ยาลงไปฮอดครึ่งครึ่งถังมันก็เบิดล่ะมันก็ เบิดน้ำล่ะ มันก็พอดี แค่เพิ่มกลิ่นแค่นั้นบ่มีบ่มีอย่างอื่นพี่น้อง กากน้ำตาล เอาเกลือใส่ก็แค่เพิ่มความนัวเล็กน้อยเท่านั้น คันบ่มีบ่บ่จำเป็นบ่ต้องใส่พี่น้องคันมันบ่มีก็บ่ต้องไปเดือดร้อนหามันเด้อพี่น้องเด้อ อัดแบบง่ายๆนี่โลด คงสิเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อวิธีอัดง่ายๆเฮ็ดให้เห็นให้เบิ่งอยู่นี่ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิบาดมันเต็มสิ สิบอกวิธีปิดฝาเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเราอัดมาสุดท้ายบัดสิปิดฝาเด้อพี่น้องเด้อให้มันพูนๆขึ้น บ่แม่นว่าเราอัดปากเพียงๆแล้วเราปิดบ่แม่นเด้ เราต้องอัดให้มันพูนๆขึ้นซะก่อนพูนๆขึ้นคือลักษณะนี้แล้วเราเหยียบพี่น้องบาดพูนๆขึ้นแล้วเหยียบลงมันสิเพียงปากพอดีจังปิด อากาศจังบ่เข้านี่พี่น้องนี่เราอัดพูนๆขึ้นเลยบัดสุดท้าย แล้วเราโยมโยมลงให้มันเพียงปากแล้วเราปิดบาดบัดเราสิปิดนั่น บ่แม่นว่าเราเหยียบให้มันอัน ปากวาวๆแล้วบ่เต็มแล้วปิดโลดแล้วอากาศเข้าได้เด้เน่าเด้หน้าเทิงมันสิเน่า ให้เราเทบัดสุดบัดสิแล้วมันพูนขึ้นเลย คุหนึ่งมันพูนขึ้นสูงนี่คุหนึ่งพุ่นล่ะ เราก็จะมายำลง ยำให้มันเพียงปากพอดีแล้วเราจะมาปิดบัด หลังจากเราเหยียบมันเพียงพอดีแล้วเอาฝาพี่น้อง แต่ว่าเราต้องไล่ใบมันไล่ใบมันลงให้มันดีๆเอาฝาปิด บ่ต้องใส่หยังเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องใส่หยังสักอย่างเลยขอบมันเราก็ไล่ออกดีๆอย่าให้มันค้างเดี๋ยว มันสิค้างเศษมัน ขึ้นเหยียบเลยบัดหลังจากเราขึ้นแล้วเอาขึ้นเหยียบเอาวงแหวนเขานำ เอาวงแหวนเขาเออวงแหวนเขาไปก่อนขึ้นเหยียบบัดเหยียบเลยปาลงแหวนไปหั่นละ เหยียบ เหยียบแน่นให้มันแน่นพี่น้องก็ว่ามันแน่นแล้วล็อกด้วยวงแหวนนี่พี่น้อง ถ้าว่ามันแน่นเลยพี่น้องนี่เขาล็อกวงแหวนไว้เลยนี่ นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ล็อกวงแหวนไว้แล้วก็กิ้งเขาห่มไว้พี่น้อง เอาเข้าห่มไว้ เอาเข้าห่มไว้ได้อยู่ยี่สิบเอ็ดมื้อแล้วออกมาใส่ได้เลยพี่น้องกิ้งเข้าห่มพุ่นละ บ่ได้เฮ็ดยากง่ายๆพี่น้องถังหนึงนี่ได้บ่ได้หน่อยๆโลได้พี่น้อง ถังหนึงนี่ได้หลายโลเด้กองบางใหญ่กองนี่ก็สิได้อีกถังเดียวพี่น้อง เห็นว่าถังนี้น้อยนะว่าสิได้หน่อยบ่แม่นเด้ งัวสิบโตนี่ ถังหนึงนี่กินมื้อหนึงนี่อิ่มพี่น้องต่อถังนี่ หญ้าตัวนี้กินหน่อยๆก็อ้วนเด้เพราะว่ามันเป็นหญ้า เพิ่มโปรตีนพี่น้องเป็นหญ้าหมัก งัวกินนี่ก็ถ่ายขับถ่ายดีลำไส้งัวดี เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์อยู่ในหั้นพี่น้อง เป็นหญ้าหมักเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าหมัก ก็สำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็เฮ็ดไปตามพี่น้องเฮ็ดตามนี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดยากดอกเฮ็ดง่ายๆหญ้าพี่น้องเฮ็ดไว้โลดเฮ็ดไว้ใช้ในฟาร์มเฮานั่นล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ